พ็อพขอทำงานหนักหวังช่วย Muangthong เก็บสามแต้มทุกนัด แนวรุกกิเลนผยอง เผยหลังโชว์ฟอร์มเก่ง ทำประตูช่วยทีมได้อย่างต่อเนื่อง วิลเลี่ยน พ็อพพ์ แนวรุกตัวเก่งของ เมืองทอง ยูไนเต็ด เผยหลังเกมเปิดบ้านชนะขอนแก่นยูไนเต็ด สองต่อศูนย์ ในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบหก เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา โดยวิลเลี่ยน พ็อพพ์ได้เผยว่า ดีใจที่สามารถทำประตูได้ในวันนี้ และช่วยให้ทีมคว้า สาม คะแนนได้ หลังจากนี้จะมีเวลาพักเล็กน้อย แต่พวกเราก็จะมุ่งมั่นและทำงานหนักในสี่เกมที่เหลือต่อไปครับ สาเหตุที่ผมยิงประตูได้ต่อเนื่อง ต้องยกเครดิตให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วย ที่ช่วยกันเล่น ช่วยกันวิ่ง มีการสร้างสรรค์เกมได้ดี ถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมที่ดี ก็คงจะไม่สามารถทำประตูได้ขนาดนี้ครับ
ก็
ขอบคุณแฟนบอลที่คอย support พวกเราจะทำงานหนักกันต่อไปความสุขของแฟนบอลครับ
เพื่อ
วิลเลี่ยน พ็อพพ์กล่าว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป Muangthong ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหนองบัวพิชยะ
ของ จะ
เอฟซี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา